เฉลยข้อสอบ PAT2 part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบ ที่สอบไปเมื่อเดือนมีนาปี 55 นะครับ ข้อที่ 68 รถพยาบาลแล่นด้วยอัตราเร็ว 1/100 ของอัตราเร็วเสียงนะครับ อัตราส่วนของความยาวคลื่น เสียง ความยาวคลื่นเสียงไซเรนด้านหลังต่อ ด้านหน้าที่ปรากฏต่อผู้สังเกตที่ ยืนนิ่งบนถนนเป็นเท่าใดนะครับ โอเค สถานการณ์ข้อนี้นะครับก็คือว่ามีรถพยาบาล นะก็ส่งเสียงไซเรนนะครับ ส่งไซเรน ส่งเสียงนะครับ ส่งเสียง เสียงก็จะ เคลื่อนไปทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ทีนี้เขาต้องการรู้ว่าเสียงที่เคลื่อนไปทางด้านหน้าเนี่ย ถ้ามีผู้สังเกตอยู่ทางด้านหน้าเนี่ย เขาจะ ได้รับเสียงที่มีความยาวคลื่นเท่าไหร่เท่าใดนะครับ สมมติอันนี้เป็นหน้าแล้วกันนะ อันนี้เป็นหลังนะครับ ความยาวคลื่นด้านหน้าเนี่ย อันนี้ก็ผู้สังเกตที่อยู่ด้านหลังนะครับ ได้ยินความยาวคลื่น ได้คลื่นเสียงที่มีได้รับคลื่นเสียงที่มีความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่นะครับ ให้นี่ให้เป็นแลมด้าหลัง อันนี้เป็นแลมด้าหน้านะครับ โจทย์ถามอะไร โจทย์ต้องถามว่าอัตราส่วนของความยาวคลื่น ด้านหลัง ต่อด้านหน้านะครับ สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือ แลมด้าหลัง ต่อ แลมด้าหน้า เป็นเท่าไหร่ ครับโจทย์ให้หาแลมด้าหลังต่อแลมด้าหน้าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ความรู้ที่จะต้องใช้ในการจัดการกับข้อนี้ก็คือว่า แหล่งกำเนิดที่มันเคลื่อนที่นะครับ แหล่งกำเนิดที่มันเคลื่อนที่ ผู้สังเกตที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะได้ยินเสียงที่มีความถี่ต่างกัน นะครับ มีความยาวคลื่นต่างกันนะครับ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ นะครับ ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ ทีนี้ ในปรากฏการณ์ดอปเปลอร์เนี่ยนะครับ เราสามารถคำนวณนะครับคำนวณแลมด้า ด้านหน้า รถนะครับ ด้านหน้าที่รถกำลังวิ่งไปนะครับ ได้จากสมการนี้นะครับ v ลบ vs vs ก็คือ v ของแหล่งกำเนิดณที่นี้ก็คือรถนั่นเอง หารด้วย f0 f0 ก็คือความถี่ของเสียงในอากาศในขณะที่มัน ยังในขณะที่แหล่งกำเนิดเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่หรือหยุดอยู่นิ่งๆนะครับ โอเค อันนี้แลมด้าด้านหน้านะครับ แลมด้าหลังล่ะ ความยาวคลื่นด้านหลังหาไง ความยาวคลื่นด้านหลังก็คำนวณได้จากสมการ v เช่นกันแต่เป็นบวกแทนนะครับ vs หาร f0 นี่ข้อนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากโจทย์ต้องการหา อัตราส่วนระหว่างแลมด้าหลังกับแลมด้าหน้านะครับอันนี้หน้าอันนี้หลัง ก็จับหารกันนะครับ สมมตินี้เป็น1อันนี้เป็น2ก็จับ2เนี่ย ตั้งแล้วก็หารด้วย1ก็จะได้แลมด้าหลังหารแลมด้าหน้าต่อแลมด้าหน้าออกมาละ นะครับข้อด้านซ้ายหารด้านซ้ายก็แลมด้าหลัง หารแลมด้าหน้า ซ้ายหารด้านซ้าย ขวาก็หารขวานะครับด้านขวาก็เป็น v บวก vs หาร f 0นะครับ หารด้วย สมการ1นะครับ ก็ v ลบ vs หาร f 0นะเศษส่วนซ้อนก็สลับเศษเป็นส่วนนะครับตัวล่างเนี่ยสลับเศษเป็นส่วน สุดท้ายก็จะได้แลมด้าหลัง หารแลมด้าหน้า นะครับก็จะได้เป็น v บวก vs ส่วน f 0อันนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ คูณด้วย f 0ครับคูณด้วย f 0หารด้วย v ลบ vs นะครับ f 0 f 0ตัด ก็จะได้ แลมด้าหลัง ต่อแลมด้าหน้า นะครับเท่ากับ v บวก vs หารด้วย v ลบ vs ต้องการ แก้สมการนี้ทำไงนะครับก็แนะนำให้ดึงตัวร่วมให้ดึง v ออกมานอกวงเล็บนะครับดึง v ออกเหมือนดึงตัวร่วม นะครับก็จะได้ว่าดึง v ออกมาข้างหน้าแล้วก็วงเล็บ ดึง v ออกแล้วด้านนี้ก็เป็น1ด้านหลังก็จะได้เป็น vs ส่วน v ถูกปะดึง v ออก จะเช็คว่าถูกไหมก็ลองกระจาย v เข้าไปดูว่ามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะลองกระจายดูก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมนะครับ v คูณ1ก็ได้ v v คูณด้วย vs ส่วน v v กับ v ตัดได้ก็จะได้ vs นะครับจะได้กลับตัวนี้มาเหมือนเดิม นะครับ ด้านตัวส่วนก็เหมือนกันดึง v ออกนะครับ v ด้านในก็จะกลายเป็น1ลบ vs ส่วน v นี้ทำไงต่อ v กับ v ก็ตัดสุดท้ายก็จะได้แลมด้า หลัง หารแลมดาหน้า ก็เท่ากับ 1 บวก vs ส่วน v หารด้วย 1 ลบ vs ส่วน v ทีนี้โจทย์บอกอะไรมานะครับ โจทย์บอกอะไรมา โจทย์บอกมาว่าอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนระหว่าง ความอัตราเร็วของรถพยาบาล กับอัตราเร็วของเสียงนะครับ อัตราส่วนตัวนี้ก็อัตราเร็ว อัตราส่วนของความเร็วของรถพยาบาลก็คือ vs ต่ออัตราเร็วของเสียงก็คือ v เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ 1 ส่วน 100 นะครับ อัตราเร็วของรถพยาบาลก็คือ vs ถูกนะ อัตราเร็วของเสียงก็คือ v เท่ากับ 1 ส่วน 100 โอเคนะ จากที่โจทย์บอกแสดงว่า vs ส่วน v อันเนี้ย vs ส่วน v มันเท่ากับ 1 ส่วน 100 นะครับ 1 ส่วน 100 ก็คือ 0.01 นั่นเอง นะครับอ่ะคราวนี้เราก็แทนค่า vs ส่วน v เข้าไปในนี้ แทนค่าเข้าไปนะครับ สุดท้ายมันก็จะได้ 1 บวกด้วย 0.01 หารด้วย 1 ลบด้วย 0.01 มันก็จะได้เป็น 1.01 หารด้วย 0.99 นะครับ สุดท้ายก็จะได้ แลมดาด้านหลังหารแลมดาด้านหน้า นะครับ เป็น 1.01 หารด้วย 0.09 นะครับ ก็ตอบข้อที่ 2 นะครับ 1.01 หารต่อ 0.09 นะครับ ต่อ 0.09 ก็ตอบข้อที่ 2 นะครับ